สวัสดีจ้า ป้าเกดเด้อจ้า มื้อนี้ป้าเกดพาพี่น้องมาเก็บผักจ้า เก็บผักยอดอันเนี้ยจ้ะ ยอดหยังฮู้ บ่ฮู้จักซื่อ แต่ว่าป้ามีตำราจ้ะ มีตำรา ตำราภาษานอร์เวย์นั่นแหละจ้ะ นี่แหละจ้ะ เก็บกันจ้ะ ป้าจะเก็บต่อ นี่แหละจ้ะ ลักษณะก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะ นี่แหละจ้ะ เป็นหน่อ เป็นหน่อออกมานะ โป่งออกมานะจ้ะ นี่แหละจ้ะ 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 อันนี้กอเก่า เป็นต้นเป็นลำนะจ้ะ เป็นแบบนี้แหละจ้ะ ถ้ายามเดือน 5 เดือนนี่แหละค่ะ เดือน 5 นี้ก็ที่แตกออกมา ถ้าหิมะเบิดแล้วจ้ะ หิมะเบิดแล้วก็ผักป่าก็ที่แตกออกมาจ้ะ นี่แหละจ้ะ นี่จ้ะ ถ้าต้น ถ้าหน่ออ่อนก็คือหน่อไม้ฝรั่งนะจ๊ะ สิเอาไปนึ่ง ป้าว่าสิเอาไปนึ่ง นึ่งไปลวกกินกับน้ำพริกปลานะจ๊ะ โอ้ อันนี้งามจังจ้ะ นี่นะจ๊ะ อันนี้งามจัง เนี่ยจ้ะ งามจัง นี่นะจ๊ะ อวบๆ เลยพี่นะ อวบๆ เลย เนี่ยจ้ะ อวบๆ เลย นี่จ้ะ นี่นะจ๊ะ หั้นก็กำลัง อันนี้กอข้างล่างนี่ก็กำลังงามเลยจ้ะ นี่จ้ะ กำลังงาม นี่จ้ะ นี่จ้ะ กำลังตุ่มๆ เลย กำลังตุ่มๆ เลย นี่จ้ะ หาอยู่หากิน ยามนี้ก็สนุกละจ้ะ มักเดินป่า กินของป่า กินผักป่านี่แหละ ไร้สารพิษดี ผักขึ้นตามธรรมชาติ ไร้สารพิษ นี่แหละจ้ะ โอ้ อันนี้สามสี่หน่อนี่กำลังงามๆ เลยอะ นี่จ้ะ กำลังงามเลย นี่จ้ะ กำลังงาม นี่จ้ะ ป้าก็ถือแท็บเล็ต ถือแท็บเล็ตกับมือนึงเก็บ นี่แหละจ้ะ นี่แหละจ้ะ เนี่ย ขึ้นอ่อนๆ นี่แหละจ้ะ ขึ้นอ่อนๆ เลย อันนี้ ทางนี้คน อุ๊ย อุ๊ย ล้ม ข้างห้วยก็เป็นขึ้นอยู่ข้างห้วยจ้ะ ข้างห้วยข้างเหมืองน้อยพุ่นนะจ๊ะ นี่จ้ะ โอ้ อันนี้ก็งามจ้ะ นี่จ้ะ งาม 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 เดี๋ยวหักทางนี้ ทางนี้ก็งามจ้ะ ทางนี้ก็งาม ทางนี้ก็งาม นี่จ้ะ นี่แหละจ้ะ ยามนี้ก็สนุก เดินป่า หากินหาอยู่ เลยจ้ะ ชีวิตป้าเกดอยู่เมืองนอกจ้ะ นี่แหละ มากินผัก ซื้อตำรา ซื้อตำราของภาษานอร์เวย์นี่แหละ ซื้อตำราเล่มหนึ่ง นี่จ้ะ โอ้ อันนี้ก็งามจ้ะ กำลังอ่อนๆ จ้ะ กำลังอ่อนๆ ตุ่มๆ นี่แหละจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวป้าจะค่อยๆ ลงทางนี้ นี่แหละจ้ะ นี่หลายเติบละ นี่แหละจ้ะ นี่หลายเติบละ ลวกกินกับแจ่วปลา น้ำพริกปลา นี่แหละจ้ะ กำลังอ่อนๆ กำลังอ่อนๆ จ้ะ เนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ อันนี้ก็อ่อน อันนี้ก็อ่อนดี เพลินจ้ะ เพลิน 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 เดินป่า ป้าก็ขี่จักรยานมา เลาะมานี่ละ บ่อยู่ไกลจากบ้านป้า เดี๋ยว ป้าเห็นโกนึงอยู่ทางเนี้ย เนี่ยจ้ะ อ่อนๆ อ่อนๆ เลยเนี่ยจ้ะ โกนี่มีหลายหน่ออยู่ เนี่ยจ้ะ หลายหน่ออยู่ หลายหน่ออยู่ สาม สี่ ห้าหน่อ เนี่ย หลายหน่ออยู่ เนี่ยจ้ะ ลวกกินกับแจ่วปลา กับน้ำพริกปลา นี่นะจ๊ะ นี่จ้ะ แตกขึ้นมาก็คือ ถ้าต้นอ่อนๆ ก็คือหน่อไม้ฝรั่ง แตกแทงมาจากดินนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ก็ เอาอันนี้จักหน้อยก่อน เก็บอันนี้จักหน้อยก่อน เดี๋ยว เอ๊ะ หลายนาทีแล้ว ป้ากะสิขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละเด้อ ก็ตั้งแต่ก็นั่นแหละ ก็จะพากันกลับบ้านกันจ้ะ ก็ติดตามป้าเกดได้เด้อจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญเด้อจ้า สวัสดีจ้า